เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เสนอหน้า
เอาใหม่เสนอหน้ากันนะ
เสนอหน้าหน่อยแล้ว
โบกไม้โบกมือกันหน่อยจ้า
ไม่ได้บอกไม่ได้
อ้าวกำลังจะไปอยุธยา
ไปหาใคร
ไปหาใครคะแม่
หมอกา
ไปหาหมอกาด
เพื่อนนัดหนอมา
ถ้าหมอโรงพยาบาลนัดบอกไม่ว่าง
ไม่ว่างค่ะ
ดูคิวไลอันก่อนพอคิวไลอันมีแม่ก็เลื่อนหมอ ตอนนี้แม่พัฒนาแล้วหมอไม่ต้องนัดแล้ว แม่นัดหมอเอง ใช่ไหมแม่
ใช่
เราดูคิวก่อน
บอกหมอไม่ว่างค่ะ
เพราะว่าหมอกาดเต็มเลยอัตราเลย
ถ้าหมอตะการมีคิวนะแม่ก็จะนัดหมอวันนั้นวันนี้ เห็นไหมคนนี้ก็ขนาดทิ้งตั๋วเลยนะเนี่ย ทิ้งตั๋วอะไรนะ
ยายุทธ
คุยไม่ได้
stop stop
ตัวสำคัญเนี่ยนะไม่ไปค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะไปอยุธยานะคะในอันเล่น5 โมงเย็น เราจะไปอยุธยาค่ะไลอันเล่น3 ทุ่ม แต่แม่ไปบ่ายโมง แม่ไปบ่ายโมง แม่ก็จะไปเตรียมการรอ
ก็ไม่มีคนเดิน
ค่ะถนนคนเดินเขาจะเริ่มเปิดงานประมาณ5 โมงเย็น อบตเขาจัดค่ะ
อะไรนะ